สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบบนแบบตัวเดียว ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แถมให้อีกสักหนึ่งสูตรแล้วกัน จะเป็นสูตรหลักสิบบนแบบตัวเดียวนะคะ สูตรนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะ อาจารย์จะอ่านให้ฟังแล้วกัน มันจะใช้แสนคูณด้วย2หมื่นคูณ2ร้อยบนนะ บวกกับหน่วยบนคูณ2บวกร้อยครั้งที่2ร้อยครั้งที่3คูณที่2 10ครั้งที่3คูณ2 10ครั้งที่4บวก5คงที่มีค่าเท่ากับ x ก็คือตัวเดียวเลยนะ เริ่มตั้งแต่งวดที่1งวดแรก เดี๋ยวเรามาแกะสูตรกันสักหนึ่งงวดนะ งวดที่ออก544งวดนี้เลย544เราต้องการหลักสิบที่เป็นเลข4เราจะย้อนไป1งวด แล้วก็ทำตามคำสั่งสูตรนะคะ หลักแสน3คูณ2เป็น6หมื่น5 2เป็น10ใส่0ร้อยบน7หน่วยบน7 2เป็น14ร้อยครั้งที่2เลข4แล้วก็ร้อยครั้งที่3เลข9 2เป็น18 10ครั้งที่3เลข6 2เป็น12แล้วก็10ครั้งที่4เลข8บวกกับ5คงที่ เสร็จแล้วก็บวกนะคะ6กับ7ก็เป็น13 3บวก4เป็น7 7กับ4เป็น11 1บวก8เป็น9 9กับ2ก็เป็น11 1บวก8เป็น9 9กับ5ก็เป็น14ได้เลข4แบบนี้ แกะสูตรแล้วก็ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ ออกมาที่544ตามตัวโจทย์แล้วก็ตัวสูตรกำหนดไว้ว่าเป็นหลักสิบก็อาจารย์ก็วงกลมแค่หลักสิบก็คือเลข4เป็นงวดที่1งวดที่2ก็แกะมาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วลองบวกดู2 4 9เป็น11 11ก็เป็น19 9กับ6ก็เป็น15 5 6เป็น11 1บวก6เป็น7 2ตัวนี้บวกกันเป็น10หมดไปได้เลข7ออก9 7 9ได้เลข7หลัก10 ต่อไปงวดที่3 2 9 0 8นี่ก็เป็น19 9กับ9ก็เป็น18 8กับ2เป็น10หมดไป3กับ5ก็เป็น8 8กับ8ก็เป็น16ได้เลข6ออก063หลัก10เลข6ต่อมา งวดที่4 0 0 2 0 6 4นี่ก็เป็น12กับ8ก็เป็น10หมดไปเหลือ4กับ5เป็น9ออก3 9 5ได้เลข9แนวทางของหลัก10บนนะคะเลข9ต่อไปงวดที่5 8กับ8เป็น16 6กับ3เป็น9 9กับ3ก็ เป็น12 2บวก6เป็น8 8กับ7ก็เป็น15 5กับ5ก็เป็น10ได้0ออก6 0 3ได้หลัก10เป็นงวดที่5ต่อไปนะงวดที่6 4 0 6 6นี่ก็เป็น16 6กับ9ก็เป็น15 5 6เป็น11 1บวก6เป็น7 7กับ5ก็เป็น12ได้เลข2ออก6 2 6ได้หลัก10โอเค ต่อไปงวดที่7 8 8 6 2นี่ก็เป็น14เนาะ อันนี้เป็น10หมดไป6 8ก็14 4 5เป็น9 9กับ4ก็เป็น13 3ข้ามมาบวกกับ5ก็เป็น8เลย เพราะ2กับ8บวกกันเป็น10มันเต็มพอดีนะก็ออกมาที่4 8 1ได้หลัก10ที่เลข8แล้วก็ คำนวณต่อไปงวดที่8 6 0 4 2นี่ก็8นี่ก็หมดไปเลยเหลือ4กับ5เป็น9ออก5 9 8ก็ได้หลัก10ที่เป็นเลข9ต่อไปงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วเช็คหน่อยแล้วกันเนาะ งวดที่แล้วงวดที่จะออก116 109,000 2เป็น18 14,000 2เป็น8ร้อยบน5หน่วยบน8 2 16ร้อยทั้งที่2เลข7 ร้อยครั้งที่3 1คูณ2ได้2 10ครั้งที่3 5 2เป็น10แล้วก็10ครั้งที่4 0แล้วก็5คงที่8กับ8เป็น16 6กับ5ก็เป็น11 1บวก6เป็น7 7กับ7ก็เป็น14 4กับ2เป็น6 6กับ5ก็เป็น11ได้1เราลองมา ดูซิว่า ไปข้างหลังเนี่ยคำนวณออกมาแล้วหาสูตรมาแล้วมันเข้านะคะ หลัก10ตัวเดียวเลยสำหรับงวดนี้ ลองเช็คดูนะคะ เป็นงวดที่10แสนนะก็คือ9 2เป็น18หมื่น8 2เป็น16 9 2 18 8 2เป็น16แล้วร้อยบนก็เลข1ยกมาเลย หน่วยบน6คูณ2เป็น12ร้อย ครั้งที่2ก็คือเลข7อันนี้คือครั้งที่1นะ ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4โอเค ครั้งที่2คือ7ร้อยครั้งที่2 7แล้วก็ร้อยครั้งที่3 8ตัวนี้นะเลข8 8เอาคูณกับ2เป็น16แล้วก็10เลข3 3คูณ2ก็เป็น6เหมือนกัน แล้วก็10ครั้งที่4ตัวนี้เลข3ครบแล้วเหลือ5คงที่ ทำการบวกกัน8กับ6ก็เป็น14เป็น15 16 17 7 2ก็เป็น14บวก6เป็น10เอาหมดไปละ6กับ3เป็น9กับ5ก็เป็น14ได้เลข4อาจารย์ให้สำรองไว้นะ ถ้า4ไม่มาอาจจะเป็นเลขตัวแทนที่เป็นเลข9เพราะว่าเราทำตัวเด่นได้4กับ9แต่ตามสูตรนี้มันคือเลข4นะ4ในแนวทางของหลัก10นะตัวเดียวเลย สูตรแบบนี้นะ มีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดเท่าๆกันเลยนะเพราะว่าตัวเดียวแล้วก็10งวดแล้วด้วยนะ ถือว่ายาวแล้วนะแค่ตัวเดียวเราก็จะรอผลอยู่นะว่าเลข4เนี่ยจะมาหรือเปล่า แล้วอาจารย์เคยทำสูตรไปให้เป็นสูตรชุดเก่านะที่เราได้หลัก10นะมันจะได้10บนที่7กับ9อันนี้ได้4เห็นไหม ได้7กับ9 2ตัวมาตัวหนึ่งหลัก10นะ อาจารย์เทียบให้ดูเลย เนี่ย10บน สูตรนี้นะอาจจะอยู่ใน EP ที่เดี๋ยว10 4เดี๋ยวนะ เด่น ย้อนงวดใช่ไหม สูตรที่ได้เป็น จับ110หน่วยเนาะ8ชุดอ่ะ EP ที่3นะอันนี้ EP ที่3ที่จับได้ทั้งหมด8ชุด ตรงนี้นะอยู่ใน EP ที่3ใครยังไม่ได้ดูลองไปดูอันนี้มันจะมาแบบตรงๆเลยทั้งหมด8ชุด จะมีทั้งหมด8ชุด เนี่ยหลัก10ตัวนี้อยู่ใน EP ที่3จะได้7กับ9นะและอาจารย์คำนวณเนี่ยหลัก10เหมือนกันเดินดีจะได้เป็นเลข4ตัวนี้ถ้าเป็น4กับ9เนี่ยมันจะชนที่เลข9เลยนะจะได้เลข9เป็นตัวเด่น อันนี้ถ้า4กับ9นะแต่อันนี้มันได้เลข4นะ โยงให้ก่อน นี่นะเลข4เนี่ย2สูตรนะอันนี้7กับ9และอันนี้4ตัวเดียวแต่ถ้าเป็น4กับ9 4ก็เลขตัวแทนของ4ก็คือ9เนี่ยมันถึงจะได้เป็นเลข9นะเพราะฉะนั้นหลัก10ก็ ตอนนี้ได้ถึง3ตัว หลัก10นะได้3ตัวเลยก็คือ7 9 4นะท่านผู้ชม จากสูตรนี้ก็4สูตรที่อาจารย์วางไปให้2สูตรนั้นก็7กับ9ตรงนี้แหละ นะ ดูซิว่าจะเดินไหมใน7 9 4หรือว่าเราจะไปหาหลัก10ในแนวทางของสูตรอื่นๆต่อไปก็ได้นะคะ อันนี้ของ EP ที่3นะได้7กับ9ส่วนหลัก10ที่เรากำลังทำนี่4มันไม่ชนกันนะ ก็คือว่าไม่ชน อาจจะหลุดทั้ง2สูตรเลยก็เป็นได้หรืออาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข้า หรืออาจจะเลือกไว้3ตัวนี้เลยก็7 9 4อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูหลัก10สูตรอื่นๆด้วยแล้วค่อยมาเทียบอีกทีหนึ่ง นะคะอันนี้ก็ถือว่า ตัวเดียวนี้ก็ถือว่าเดินดีเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้อันนี้อาจารย์อธิบายแบบนี้คงเข้าใจนะว่าเราทำหลัก10มาแล้วถึง2ครั้งนะนี่อีกสูตรหนึ่งและสูตรที่อยู่ใน EP ที่3ก็มีหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย ถ้าเรายกเฉพาะหลัก10มามันไม่ชนนะคะ ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์ก็ทำมาฝากให้แล้วก็แถมท้ายไว้ให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ไว้พิจารณา ตามนี้แหละเนาะ อันนี้ของวัน16นะเดี๋ยวเราดูวันที่ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่า เวลาเรา ให้แคปหน้าจอมันจะตัวเล็กๆนะแต่ว่าเราเบิ้ลขึ้นมามันก็จะใหญ่เองนะคะเพราะอาจารย์เขียนเต็มไม้บรรทัดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ